ว่าเห็ดจริงๆแล้วเนี่ยมันทำรายได้ได้ดีมากโดยเฉพาะเห็ดภูฏานเห็ดนางฟ้าภูฏานคุณเคยได้ยินไหมเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขาเพาะเห็ดนางฟ้าภูฏานขายแต่สร้างรายได้เป็นแสนค่ะคุณ
โอ้น่าสนใจขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ใช่ อ่ะมาดูใกล้ๆหน่อยเข้ามาที่โรงเรือนเพาะเห็ดกันเลยนะจ๊ะอยู่ที่บ้านเลขที่สองสามเจ็ดหมู่สองตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะตรงนี้เป็นโรงเพาะเห็ดของคุณนาฏลดาขาวคงเขาใช้ความรู้ต่อยอดจากโครงการเพาะเห็ดของอบตควนโพค่ะนำกำไรจากการทำก้อนเห็ดเนี่ยนะคะมาเพาะเห็ดขายเองเลยคุณนาฏลดาเล่าให้ฟังบอกว่าสำหรับเห็ดนางฟ้าภูฏานเนี่ยนะเป็นเห็ดที่ดูแลง่ายให้ผลผลิตเร็วสี่เดือนค่ะคุณ
อืม
สามารถขยายโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้านี้ได้ถึงเก้าโรง
เฮ้ย
ภายในเวลาสี่เดือนโรงละ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน ก้อนนะคุณ
โอ้โห
มีรายได้จากการขายดอกเห็ดนะวันละนะคะ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท
โอ้โห
ตีเป็นเดือน หนึ่งแสน บาทค่ะคุณ
เดือนละเป็นแสน
ไปเพาะเห็ดไหมล่ะ
โอ้ย
เออ
อยากขายเห็ดอยากขายเห็ด
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่แบบงามมากนี่ยังไม่รวมจากการขายก้อนเชื้อเห็ดต่างหากนะ
เออ ครับ
ที่มีกำลังผลิตเนี่ยวันละ หนึ่งพันสองร้อย ก้อน
โอ้นี่
ขายก้อนละแปดบาทเอาคุณคูณไปเลย หนึ่งพันสองร้อย คูณแปด
อุ๊ย
คุณถ้าหากว่านำไปเพาะเพียงห้าวันเนี่ยออกดอกเห็ดแล้วนะคะถ้าซื้อเชื้อเห็ดกับเขาไปเนี่ยค่ะ
เออ สุดยอด
ใช้ได้นานถึงห้าเดือนด้วย
ดีจังเลย
มันคุ้มนะจริงๆเราซื้อทีแล้วก็ไปขยายต่อยอดได้ใครสนใจอยากจะทำโรงเรือนเพาะเห็ดหรืออะไรแบบเนี้ยก็ซื้อก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยจากเขาไปได้เหมือนกัน
เนาะ อืม ครับ
สำหรับเทคนิคที่ทำให้เห็ดออกดอกได้ดีคืออะไรเขาบอกว่าการนำทรายมารองบนพื้นในโรงเรือน
อะไรครับ เออ
และการติดตั้งสปริงเกอร์พ่นน้ำ
เออ
ซึ่งจะทำให้เห็ดเนี่ยได้อุณหภูมิที่พอเหมาะใช่ไหมคะคือเห็ดเนี่ยโรงเรือนเพาะเห็ดสิ่งสำคัญคือเรื่องของความชื้น
ครับ
และอุณหภูมินะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยเก็บได้ทั้งช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นสามเวลาเลยแล้วคุณนาฏดาเนี่ยก็ยังนำดอกเห็ดมาแปรรูปคุณนึกออกไหมคือ้บางทีเห็ดมันเยอะมาก
โอ อะฮะ
และถ้าเกิดว่ามันขายไม่หมดจริงๆหรืออะไรเราก็สามารถนำเห็ดมาแปรรูปเป็นเห็ดสวรรค์
โอ้โฮ
และเอาไปขายสร้างรายได้ได้อีกทอดหนึ่งอ่ะคุณเขาขายทุกอย่างทุกช่องทางตั้งแต่ก้อนเชื้อเพาะเห็ดขายเห็ดนางฟ้าและก็ขายเห็ดนางฟ้าแปรรูป
อืม
ครบ
โอ้โฮ
โอ้โฮ นะ
คำถามคือ
เดือนละเป็นแสนน่ะ
ค่ะ
แสนนี่แค่เฉพาะค่าขายเห็ดนะ
เออ
ไม่รวมก้อนเห็ดไม่รวมผลิตภัณฑ์อื่นๆนะเอ้าคุณเขียนใบลาออกแล้วเหรอ
โอ้
คุณจะไปขายเห็ดแล้ว
คุณพูดถึงเรื่องเห็ด
หุย <laughs>
คุณพูดถึงเรื่องเห็ด
ก็ดิฉันเห็นคุณแบบหุย
แล้วคุณก็บอกว่าผมเขียนใบลาออกเลย
ก็คุณบอกว่าได้เดือนเป็นแสน
คุณดูน่าสนใจอะ
คุณดูตื่นตาตื่นใจอ่ะ
อืม
เออ
คุณแอบบ่นอยู่นะวันก่อนนะ
ดีนะคุณชนะเขาขายได้เยอะเลย
คุณแอบบ่นน่ะมันเข้าหูดิฉันพอดี
บ่นเรื่องอะไร
อุ้ยทำงานเหนื่อยจังอะไรก็ไม่รู้
<laughs>